สวัสดีครับ วันนี้วันที่หกธันวาคมครับ วันนี้พามาดักหนูอีกแล้วนะครับ ครับ ดักหนูข้างบ้านเขานี่ครับ บ้านก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ห่างประมาณห้าสิบเมตรนะครับ หมายกลางทุ่งนาครับ นี่ครับ ดูทางครับ ทางก็พอมีอยู่นะครับ น่าจะมีตัวอยู่นะครับ แต่คืนนี้ก็รู้ครับมีตัวหรือไม่มีครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ นี่นะครับ มีรอยขุดกินปูกินอะไรอยู่นะครับ ต้องมัดไว้ทุกอันนะครับ <coughs> บางทีไม่ บางทีหนูมาเหยียบนะครับแล้วจะพาที่ดักหนีไปดักหนูหนีไปด้วยครับ บางทีก็หาที่ดักไม่เจอหรอกครับ หนูพาไปซะ ไปไปกันต่อครับ มีทางอยู่นะครับข้างบนก็ มีก็ดักเลยครับ ดูวัวครับเขาจะวัวไปไว้ตรงไหนไม่รู้นะครับ นี่ครับทางมันครับ ทางยังกับ ถนนซุปเปอร์เลยครับ ไปครับเดี๋ยวคืนนี้มาดูนะครับจะได้กี่ตัวนะครับ มาครับได้เวลามายามหนูแล้วครับ มาส่องหนูนะครับดูครับ ไม่ออกมานะครับ เอ้า หลังนี้ติดอยู่ครับนี่ครับ ติดอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ ขอจัดการก่อนนะครับ นี่นะครับได้อยู่นะครับ พอได้อยู่ครับตัวใหญ่อยู่นะครับ ไปไปกันต่อครับ หลังนี้ใส่หน้ารูเลยครับ นะครับ ใส่ ตรงรูเลยนะครับ ยังไม่ออกมาครับ ไปกันต่อครับ ดูนะครับออกมาหรือยัง ยังไม่ออกมาครับ เอ้า อันนี้กับดักหายครับ เอ้าได้อยู่ครับนี่ครับ นึกว่าจะฟาวครับนี่ครับได้อยู่ครับ ไปไปกันต่อครับ นี่ยังไม่ออกมาครับ นี่ก็ยังไม่มาครับ ดูต่อครับ เอา รอยวัวเหยียบนะครับ ไปครับดูต่อครับ เอ้า หลังนี้ติดครับ ติดสองครับหลังนี้ครับ นี่ครับ เอาครับนี่ก็ได้อยู่ครับนี่ครับ ติดอยู่นะครับ ลูกนะครับตัวเล็กครับ หลังต่อไปครับ ไม่มีครับ ไม่มา อันนี้ก็ยังไม่ออกมาครับ หรือว่าไม่มีตัวก็ไม่รู้นะครับ โอ้อันนี้ได้ครับนี่ครับ ไซส์กำลังสวยครับนี่ครับ ไปดูหลังต่อไปครับ ไม่ออกมาครับ บางทีเราก็ไม่รู้นะครับว่ามัน ย้ายหนีหรือไม่ย้ายนะครับ ทางอย่างสวยครับโอ้ครับนี่ได้ครับนี่ครับนี่ครับติดอยู่ครับจัดขอจัดการครับนะครับ ไปครับดูหลังต่อไปครับ ไม่มีอะไร ดูดิครับออกมาหรือเปล่า อ้าวได้อยู่ครับนี่ครับ ดูหลังต่อไปครับ ไม่มีอะไรครับ นี่ก็ยังไม่ออกมาครับ ไปครับไปดูกันต่อครับ เอายังไม่ออกมาครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้าหายครับ กับดักหายไปเลยครับ ดีนะครับมัดเชือกไว้ครับเห็นเชือกอยู่ ติดหรือเปล่า อ้าวหลุดครับ โอ้ เสียดายนะครับหลุดไปครับ ไปครับ ไปชมผลงานของ รอบนี้กันนะครับ นี่ครับผลงานของรอบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดตัวนะครับ